สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราจะมาศึกษาหัวข้อ การเพิ่มชื่อบริษัท การกำหนดโครงสร้างองค์กร และนโยบายการบัญชีของโปรแกรม Smartbiz Accounting กันค่ะ
เริ่มต้นด้วยนะคะ ดับเบิลคลิกเรียกโปรแกรมขึ้นมาค่ะ ล็อกอินด้วย Username และ Password นะคะ แล้วก็จะปรากฏหน้าจอดังภาพค่ะ ให้นักเรียนกด Accept ยอมรับนะคะ แล้วเลือก Directory ขึ้นมาค่ะ ก็จะปรากฏหน้าต่างโปรแกรมนะคะ กดโครงสร้างองค์กรค่ะ ไปที่เพิ่มและแก้ไขรายละเอียดบริษัทนะคะ กดเพิ่มข้อมูลบริษัทนะคะ หรือว่ากด เอฟ สาม ค่ะ ก็จะปรากฏหน้าต่างให้เพิ่มแก้ไขรายชื่อบริษัทนะคะ นักเรียน นักเรียนจะต้องเพิ่มข้อมูลเกี่ยวกับบริษัทนะคะ มีรหัสบริษัท ชื่อบริษัทที่เป็นภาษาไทย ที่อยู่ภาษาไทย เบอร์โทร รหัสไปรษณีย์ ประเทศ วันเริ่มรอบบัญชี วันที่เริ่มใช้ระบบ เลขประจำตัวผู้เสียภาษี ประเภทของภาษี การคำนวณภาษี แบบแยกนอกหรือว่ารวมใน ชื่อผู้ประกอบการ เลขที่ทะเบียนการค้า สำหรับหน้าที่หนึ่งต้องคีย์ข้อมูลเท่านี้ค่ะ หลังจากที่บันทึกหน้าที่หนึ่งเสร็จแล้ว นักเรียนก็เข้าไปแก้ไขข้อมูลต่างๆ หน้าที่สอง หน้าที่สาม หน้าที่สี่ หน้าที่ห้า และหน้าที่หก บันทึกข้อมูลเสร็จแล้ว กด เอฟ สี่ เพื่อทำการบันทึก จากนั้นเลือกโฟลเดอร์ที่ต้องการจัดเก็บข้อมูลนะคะ ติ๊กเลือกแบบฟอร์มทั้งสามแบบเลย กดโอเค ก็จะได้การเพิ่มข้อมูลบริษัทเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ